ที่ถนนสีลมแห่งนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่คนในกรุงเทพมหานคร มาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานทีเดียวครับ และที่นี่นะครับยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ให้คนในวงการบันเทิงเหล่าดาราศิลปิน มาร่วมเล่นน้ำกับประชาชนแบบนี้ครับ นี่แค่บรรยากาศวันแรกเท่านั้นนะครับที่สีลมแห่งนี้นะครับยังจัดเต็มขนาดนี้ สงกรานต์นี้นะครับใครที่ไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ต่างจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับถนนสีลมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่สนุกเลยทีเดียวครับรัฐวิทย์ประกอบผลถ่ายภาพสนุคุณรัฐวิทย์วิวัฒน์เนชั่นรายงานครับ เป็นหนังแนวสยองขวัญเหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เป็นสยองขวัญแบบน่ากลัวจริงๆนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง Last Summer ฤดูร้อนนั้นฉันตายนะครับ เรื่องนี้ได้เก้าจิรายุ โคจรมาพบกับปันปันอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องเรียกทิศเนาะนะ
ไม่เขาเรียกเป็นเขา
กับแก้วเฟย์ฟางแก้วนั่นเองนะฮะหลายคนก็สงสัยไง
แค่ห่างกัน
ก่อนหน้านี้ใช่ก่อนหน้านี้เขาก็เคยออกมาให้ข่าวนะว่าเป็นเรื่องปกติกับการที่คนแบบอายุห่างกัน
มีทะเลาะกัน
มันต้องทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
เอาจริงๆนะคน